สวัสดีครับ วันนี้พี่แมนต้าจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ Manta Kids สาขาพัทยา โรงเรียนสอนว่ายน้ำสำหรับเด็กที่ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับสากลจาก Swim Australia และผ่านการรับรองคุณภาพตามกฎหมายประเทศไทยอย่างครบถ้วน Manta Kids ออกแบบสระว่ายน้ำในร่มอย่างพิถีพิถัน เพื่อตอบโจทย์การเรียนรู้และความปลอดภัยของเด็กๆ ตั้งแต่อายุเพียง สี่ เดือนจนถึง สิบสอง ปี น้ำในสระเป็นสระในร่ม ระบบน้ำเกลือ น้ำอุ่นควบคุมอุณหภูมิระหว่าง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหรือดวงตา พร้อมระบบควบคุมคุณภาพน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Manta Kids สาขาพัทยา โรงเรียนตั้งอยู่ ไอ จี Center ใกล้สนามกีฬาภาคตะวันออก ห้วยใหญ่ มีลานจอดรถรองรับมากกว่า ยี่สิบ คัน เมื่อเข้าสู่พื้นที่โรงเรียน ท่านจะพบกับเคาน์เตอร์บริการที่มีทีมคุณครูผู้เชี่ยวชาญคอยให้การต้อนรับพร้อมให้คำแนะนำ โดยทีมครูทุกท่านผ่านการอบรมมากกว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเด็กๆ จะได้รับการดูแลอย่างมืออาชีพ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่พักผ่อน เช่น โซนอ่านหนังสือ และพื้นที่เล่นสำหรับเด็ก Manta Kids สาขาพัทยา มีสระว่ายน้ำเด็กเล็กขนาด กว้าง แปด เมตร ยาว สิบห้า เมตร ภายในห้องอาบน้ำ มาพร้อมเครื่องทำน้ำอุ่น เตียงเปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับเด็กเล็ก และสบู่สูตรอ่อนโยนจากแบรนด์น่ารักที่ผ่านมาตรฐาน ไอ เอส โอ และ จี เอ็ม พี พร้อมการันตีคุณภาพด้วยรางวัล อมรินทร์ Baby and Kids Award สองพันยี่สิบสี่ และบริเวณด้านนอกยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกเช่น ไดร์เป่าผม หนังยางรัดผม คัตตอนบัด และถุงผ้าเปียกอีกด้วย หลังจบการเรียนการสอนในแต่ละวัน อุปกรณ์การเรียนและของเล่นทั้งหมด จะได้รับการทำความสะอาดอย่างเข้มงวด ด้วยผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อที่ได้มาตรฐาน ผู้ปกครองจึงมั่นใจได้ในเรื่องความสะอาดและความปลอดภัย หากท่านสนใจพาน้องๆมาเรียนที่ Manta Kids สาขาพัทยา สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือ แอด ไลน์ Official ผ่าน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ มาเป็นครอบครัว Manta Kids กันนะครับ Manta Kids โรงเรียนสอนว่ายน้ำที่มากกว่าการเรียนว่ายน้ำ
แมนต้าคิส